สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว ปั๊มน้ำที่ผมได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมเอาไว้ใช้ตอนไฟดับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแปรงถ่านธรรมดานะครับ ตัวละพันกว่าๆนะครับ เพราะถ้าเป็นพวกปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ brushless อะไรพวกนี้ราคาจะสูงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานหนักครับ เอาไว้ใช้แค่ตอนไฟดับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตัวเช็ควาล์วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำเป็นแบบ ตัดต่ออัตโนมัติด้วยนะครับ ใส่เช็ควาล์วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว pressure switch นะครับ pressure switch ตัวนี้เท่าที่ผมหาซื้อได้นะครับ ที่แรงดันน้อยสุดๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ ตอนที่สั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด บาร์นะครับ แล้วก็สั่งให้ปั๊มตัดการทำงานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ บาร์นะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราใส่ ค่าที่สูงนะครับ ปั๊มน้ำจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่า ไอ้ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ตัวนี้จะสร้างแรงดันได้ ไม่มากเท่าปั๊มน้ำบ้านที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ ผมเขียนไว้ว่าตำแหน่ง on off นะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็จะมีสายไฟ ที่เดินมาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็ผม mark ไว้เป็นบวกลบนะครับ ก็ตอนแรกที่ผมทดสอบนะครับ ใช้สายไฟเล็กนะครับ เล็กแบบเท่าๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความยาวนะครับ ประมาณเกือบ ยี่สิบ เมตรจากแบตเตอรี่นะครับ สายไฟค่อนข้างร้อนเลยครับ ผมก็เลย เอาสายไฟขนาดใหญ่มาใช้นะครับ เพื่อให้สายไฟไม่ร้อนนะครับ ส่วนตรงนี้สายเล็กตรงนี้มันเป็นจากโรงงานนะครับ ก็คือมันระยะสั้นครับ ไม่ไม่มีปัญหา เพราะว่าจากตัวปั๊มก็เป็นสายไฟเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสายไฟประมาณนี้นะครับ ก็หลักการทำงานของ ปั๊มน้ำที่ผมทำตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟสายไฟที่ออกมาจากปั๊มนะครับ แล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัว pressure switch ตัวนี้นะครับ pressure switch ก็จะทำหน้าที่เปิดปิดนะครับ โดยกั้นตัวนี้จะเป็นไฟ ที่ต่อกับเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ พอเราเปิดตัวนี้ทำงานนะครับ ไฟก็จะวิ่งมาที่ pressure switch ตัวนี้นะครับ โดยที่ถ้าแรงดันอยู่ในตำแหน่งที่เป็น หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้จะสั่งให้ปั๊มน้ำหยุดทำงานนะครับ แล้วก็พอแรงดันตกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ด บาร์นะครับ ก็จะสั่งให้ปั๊มน้ำกลับมาทำงานอีกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีถังแรงดันอะไรนะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้แค่ ระยะชั่วคราวนะครับ แค่ตอนไฟดับเท่านั้นนะครับ เห็นว่าผมใส่ตัว pressure gauge ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับ แต่ผมใส่เอาไว้ดูเล่นๆเฉยๆครับ แล้วก็ จะเห็นว่าตัวนี้ผมจะใส่เป็น จุกเอาไว้เปิดปิดได้นะครับ เอาไว้เผื่อตอนไล่อากาศ เวลามีอากาศนะครับ ก็เอาไว้ไล่อากาศได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใส่เป็นข้อต่อ ข้อต่อตัวที่ว่าสามารถถอด เอามา ปั๊มน้ำมามีปัญหาอะไรเงี้ยฮะ ถอดมา maintenance ได้ครับ ก็ การต่อก็ที่ผมต่อก็จะจ้ำกับตัว จากตัวนี้นะครับ ที่ต่อกับปั๊มใหญ่ภายในบ้านนะครับจ้ำเข้ามาโดย ติดตั้งวาล์วกั้นตัวนี้นะครับ เวลาไฟมาปกติตัวนี้เราก็จะปิดไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น วาล์วอีกตัวนึงนะครับ เอาไว้กั้นนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ท่อร่วมกัน แต่ว่าเรา จะเอาวาล์วกั้นไว้แยกตอนไฟดับกับไฟมาปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองเหมือนลักษณะคล้ายๆไฟดับนะครับ โดยผมจะทำการถอดปลั๊ก อันนี้ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กออกแล้ว ทีนี้ผมจะเปิดน้ำทิ้งนะครับ ผมเปิดน้ำทิ้งอยู่นะครับ ตอนนี้ รอ pressure ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไล่น้ำในระบบ ให้หมดก่อนนะครับ แต่ว่าที่เห็นน้ำยังไหลอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันมีถัง แรงดันของ ปั๊มตัวนี้นะครับ น้ำก็เลยยังไหลอยู่อีกนานนะครับ นานพอสมควรเลยครับ ยังไหลอยู่ครับ ตอนนี้ แรงดันเป็นศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิด วาล์วน้ำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจำลองลักษณะเหมือนไฟดับนะครับ ผมก็ อันนี้เบรกเกอร์ยังยังยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับวาล์วตัวนี้ให้น้ำ ให้วิ่งมาที่ปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อดูดนะครับ แล้วก็ผมก็จะเปิด ตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เปิดตัวนี้เพื่อให้น้ำเข้าไปในระบบนะครับ โดยผมจะทำการปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำย้อนเข้ามาในปั๊มของปั๊มใหญ่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเบรกเกอร์ครับ อ่า อันนี้ off อันนี้ on นะครับ ก็คือเราจะเปิด on แต่ที่ตอนนี้ปั๊มมันหยุดการทำงานก็เพราะว่าผมไม่ได้เปิดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดน้ำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เปิดเปิดน้ำแล้วนะครับ จะเห็นว่า ปั๊มน้ำก็จะ แรงพอใช้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดน้ำนะครับ อันนี้ปิดน้ำก็คือ ปั๊มน้ำก็หยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้เลยครับ อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะจำลองว่าผมปิดวาล์วน้ำข้างบนนะครับ แต่ผมจะให้ดูตรงจุดนี้นะครับ นี่ก็เหมือนเราปิดวาล์ว น้ำข้างบนเนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ พอเราเปิด ตัวนี้ตัว pressure switch ตัวนี้ก็จะสั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ ที่เราต้องใส่เช็ควาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อที่ เวลา มันปั๊มน้ำออกไปจากตัวปั๊มแล้วนะครับ เพื่อให้ pressure มันบล็อกอยู่ที่ออกจากตัวปั๊มไปนะครับ เพราะถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับ pressure switch ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้เราก็ปิดวาล์วตัว pressure switch ก็จะสั่งปิดน้ำนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีปัญหาที่บ้านไฟดับบ่อยนะครับ ก็ใช้ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ ต่อใช้กับแบตเตอรี่นะครับ เอาไว้ใช้ตอนไฟดับก็ได้นะครับ หรือจะเอาการต่อระบบ ปั๊มน้ำอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ไปใช้กับระบบโซล่าปั๊มก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ